สิ่งที่คนส่วนใหญ่เกลียดที่สุด กลายเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่อยากได้มากที่สุด และสิ่งนั้นคือความจริงค่ะ เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะว่า ที่เรียนความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษมา ที่คนนั้นเขาบอกว่าดี คนนี้เขาบอกว่าดี คุณเคยมีประสบการณ์กับตัวเองไหมคะว่า คุณได้ความมั่นใจจริงๆ แบบที่ไม่ใช่เขาบอกว่าดี แต่ตัวฉันกล้าที่จะพูดกับตัวเองว่ามันดีและฉันได้มันไป และหลายครั้งเราก็จะมีตัวเลือกมากมาย และเราก็เลือกไม่ถูกว่าสุดท้ายจะเชื่ออะไรดีคำถามคือไอ้ที่ทำอยู่ทั้งหมดน่ะ เคยนั่งมองไหมว่าฉันลงมือทำตามวิธีที่เขาบอก แล้วฉันได้ทะลุความกลัวออกไป แล้วฉันมีประสบการณ์ใหม่กับตัวเอง เคยมีแบบนี้ไหมคะ ถ้าคุณไม่เคยมี แปลว่าไอ้ที่คุณทำอยู่ทั้งหมดน่ะ มันไม่ได้อยู่บนความจริง และมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการตอนนี้ เพราะถ้าเรามองดีๆ สิ่งที่คุณต้องการนั้นคือคุณต้องการความอิสระที่จะพูดภาษาอังกฤษ แต่น่าแปลกไหมคะ สิ่งที่คุณอยากได้คือการพูด แต่หลาย ๆ ครั้งเราก็มักจะบอกกับตัวเองว่า ฉันขอไปท่องอันนั้นเพิ่มก่อนนะ ฉันขอไปรู้อันนี้เพิ่มก่อนนะ ฉันขอไปฝึกแต่งประโยคอันนี้พูดก่อนนะ และสิ่งนั้นก็ไม่ใช่การพูด มันดูย้อนแย้งไหมคะ แน่นอนค่ะว่ามันดูย้อนแย้ง เพราะว่าคุณกำลังหลีกเลี่ยงบางอย่างนั่นเองค่ะ คุณกำลังหลีกเลี่ยงสภาวะอันเลวร้าย และสภาพอันทุเรศทุรังของตัวเอง เวลาที่คุณนั้นพูดภาษาอังกฤษ คุณรับไม่ได้หรอกค่ะ คุณไม่พร้อมเผชิญหน้ากับตัวเองหรอกค่ะว่าฉันนั้นดูน่าเกลียดแค่ไหน ฉันนั้นทุเรศแค่ไหน เวลาที่ฉันลงไปพูดภาษาอังกฤษ ฉันนั้นรับไม่ได้เลย เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่คุณน่ะหลีกเลี่ยงอยู่ และถ้าคุณเป็นแบบนี้ คุณจะไม่มีวันได้สิ่งที่คุณต้องการ นั่นคือความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษอย่างแน่นอน เพราะความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษนะคะจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณไปลงมือทำแล้วคุณมีประสบการณ์ใหม่กับตัวเอง เท่านั้นมันไม่ได้อยู่ในโลกของพยายามจำพยายามท่องมากขึ้น พยายามแต่งประโยคมากขึ้น มันไม่ได้อยู่บนโลกแบบนั้นค่ะ เพราะถ้าวิธีการนั้นมัน work คุณจะได้ไปตั้งแต่โรงเรียนแล้ว แต่ตอนนี้คุณยังไม่ได้มัน ดังนั้นคุณต้อง ตื่นแล้วก็พูดความจริงกับตัวเองได้แล้วว่า วิธีการเหล่านั้นมันไม่ work ดังนั้นวิธีการฝึกในแบบที่มันควรจะเป็น มันจะไม่ใช่วิธีการที่คุณนั้นอยากได้ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะดูเป็นสิ่งที่ดูน่าเกลียดน่ากลัวที่สุดสำหรับคุณ แต่ให้รู้ไว้ว่า สิ่งสวยงามและสิ่งที่คุณต้องการนั้น รออยู่หลังม่าน การเผชิญหน้าความไม่สมบูรณ์แบบของการพูดภาษาอังกฤษของคุณอยู่ค่ะ ดังนั้นคุณต้องวางถุงกาวลง แล้วพูดความจริงกับตัวเองว่า วิธีการที่ใช้อยู่อะไรมัน work และอะไรมันไม่ work จริง ๆ กันแน่ คุณจะได้เริ่มที่จะเปลี่ยนวิธีการเข้าสู่กระบวนการที่ work กับคุณจริง ๆ นะคะ